สำหรับท่านใดที่ได้ร่วมบุญ และได้รับยันแล้ว คาถาบูชายันว่าอย่างไรคะครู วันนี้ครูอ้วนมีคำแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับท่านใดที่ได้ร่วมบุญกันมา ครูขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเป็นเศรษฐีถาวรตลอดกาล และพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คาถาบูชายันให้เราเริ่มนะโมสามจบนะคะ แล้วตามด้วยนะโมพุทธายะ สัมมาอรหังเก้าจบ และอธิษฐานจิต ใครอยากได้อะไร อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน อธิษฐานจิตนะคะ ใบแรก อ๋อ ครูลืมบอกไปนะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมวันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไป ทุกคนจะได้รับยันชุดสามใบนะคะ ใบแรกให้เราเขียนนะคะ ไว้ข้างหลัง หลังยันนะคะ ทุกคนให้เขียนไว้ข้างหลังเลยนะคะ ฉันเป็นคนโคตรโชคดีถูกหวยซ้ำซากนะคะ ให้เราเขียนไว้ด้านหลังนะคะ และใบที่สองให้เราติดหัวนอนนะคะ ใบที่สามติดมือถือติดโทรศัพท์หรือกระเป๋าสตางค์ติดโน้ตบุ๊กนะคะ ติดหน้าประตูบ้าน ติดบ้านเลขที่ ใครจะขับรถนะคะ ใครจะใครจะเดินทางไปไหน พกติดกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็ติดหน้ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ได้หมดเลย หลายคนได้เจอปาฏิหาริย์นะคะ จากการขับขี่ยวดยานพาหนะแล้วนะคะ สุดยอดมากๆ และสำหรับใครที่เน้นและบอกว่า อ่า สำหรับกองบุญข้าวสารนะคะ คู่นี้คู่รวยนะคะ ให้เราสามารถเลือกได้ ถ้ารับเป็นยันนะคะ ยันหนึ่งชุดจะมีสามใบ แต่ถ้ารับเป็นคู่รวยแบบนี้นะคะ จะได้ยันสติกเกอร์หลวงปู่นะคะหนึ่งใบ แล้วก็ได้รับยันมหาเฮงโชคลาภไพศาลหนึ่งใบนะคะ ทุกคนหลวงปู่นะ ถ้าใครได้ใบแรกนะคะ ครูบอกเลยว่าแนะนำนะคะ ให้ติดหัวนอนก่อนเลย ถ้าหากคุณได้ทำบุญกองอื่นนะคะ ตอนนี้เป็นกองบุญข้าว อ่า ถวายข้าวสารตันที่สี่แล้วนะคะ ทุกคน ในขณะที่ครูทำคลิปนี้ วันนี้วันที่หกสิงหาคมนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีถาวรขาขึ้นตลอดกาลนะจ๊ะ นะ ทุกคนบอก อ่า แอดมินด้วยนะคะ บอกว่า ทำบุญข้าวสารนะคะ รับคู่รวยนะคะ ทุกคนจะได้รับยันสติกเกอร์หลวงปู่แล้วก็ยันสติกเกอร์นะคะ ของ ยันมหาเฮงโชคลาภไพศาลนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยๆค่ะ เป็นเศรษฐีถาวรตลอดกาลนะคะ โชคลาภหลั่งไหลทุกทิศทุกทาง สาธุ